ความตายเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคน ดังนั้นเราต้องไม่ประมาท คนที่ตายบนท้องถนน คนที่ตายอยู่ตกเครื่องบินตายบ้าง จมน้ำตายบ้าง ถูกฆ่าบ้าง ฆ่าตัวตายบ้าง คนที่ตายกันอยู่เนี่ยบางทีเขาไม่ได้คิดหรอกว่าเขาจะตายวันนั้นวันนี้ใช่ไหม เรารู้ไหมว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ไม่รู้เลย ใช่ไหม บางคนเนี่ยหมอบอกอีก3 เดือนตายอยู่มาเป็นปีก็มี มันไม่แน่เลยอนิจจังไม่แน่นอน ดังนั้นเราไม่รู้ว่าความตายจะพรากเราเมื่อไหร่ <coughs> จึงต้องไม่ประมาท ถ้าเกิดพรุ่งนี้จะตายจะทำอะไร พระพุทธเจ้าเคยถามกษัตริย์นะ ถ้าพรุ่งนี้ท่านจะตายท่านจะทำอะไร เห็นไหม กษัตริย์บอกว่าพยายามคิดเรื่องกุศล <laughs> แล้วเนี่ยโยมลองนึกง่ายๆถ้าพรุ่งนี้โยมตายทำยังไงเนี่ยเหลืออะไรที่เรายังไม่ได้ทำบ้าง เราคงรีบทำโน่นทำนี่ทำอะไรต่ออะไรใช่ไหมถ้าเรารู้จริงๆว่าพรุ่งนี้เราตาย ต้องฝึกจิต ให้จิตตั้งอยู่ในกุศล เพื่อเตรียมตัวรับสภาพว่าเอาละพรุ่งนี้เราตายเราจะวางจิตอย่างนี้แหละ ทีนี้พระพุทธเจ้าให้วางจิตยังไงตอนตาย ไปดูพระสูตรนี้ว่าพระองค์บอกว่า พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ รอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย เห็นนะ พระศาสดาให้เราเนี่ยเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ รอคอยการตาย อย่าหวั่นไหวกับความตายต้องกล้าเผชิญมัน ทุกคนต้องเจอแน่ แต่เจอเวลาเจอแล้วเนี่ยเราจะสู้มันยังไง เราจะวางจิตยังไง ไม่รู้ว่าเราจะนอนติดเตียงตายหรืออุบัติเหตุตายหรืออะไรตาย เลือกรูปแบบการตายไม่ได้ นะ ดังนั้น ทุกคนต้องมีความพร้อม วันนี้เรามาบอกความพร้อมเพื่อต่อสู้กับความตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาค ทรงตรัสสอนโดยตรง พระองค์บอกเลยว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างไม่มีอยู่ในโลก ไม่มีความจำเป็นที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก ธรรมชาติสามอย่างคืออะไร คือความเกิด ความแก่ ความตาย ชาติชรามรณะ ศาสดาของเราให้ทราบไว้ เกิดมาตรัสรู้เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ เกิดแก่ตายจะแก้อย่างไร ดังนั้นการที่พวกเราทั้งหลายมานับถือพุทธศาสนา ก็เพื่อประโยชน์ตรงนี้ อย่ามัวไปติดพิธีกรรมอะไรอยู่ เร่งรีบทำความเข้าใจในเนื้อธรรมให้ได้ พระองค์จึงบอกว่าการรู้อริยสัจสี่เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนของชีวิตอันดับแรก ของชีวิตที่เกิดมา พุทธวจนะ คำที่ออกจากปากพระศาสดาโดยตรงต้องได้เสพครบต้องได้ฟัง ต้องได้อ่าน ซึ่งพระศาสดาบอกเลยว่า สัตว์ที่เวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ยโอกาสจะได้เสพครบ คำพระศาสดา มีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ ยากมากถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่ได้เป็นเดรัจฉานเป็นเปรตวิสัยก็ไม่ได้เสพครบ เป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากก็ไม่ได้เสพครบต้องเกิดในมนุษย์ และต้องเกิดทัน พระพุทธเจ้าหรือธรรมวินัยที่ยังดำรงอยู่ด้วย ดังนั้นก็ให้เรารักษาจิตอยู่ในเรื่องอะไรในอารมณ์ที่เป็นกุศล ให้มาก ดังนั้นเวลาจิตเราคิดอกุศลพระพุทธเจ้าให้ทำยังไง รีบทิ้ง รีบละ พอเวลาจิตเราอยู่ในอกุศลเนี่ยโยมพระเจ้าบอก ปัดออกละนันทิ นันทิแปลว่าความเพลิน จิตไปตั้งอกุศลปุ๊บรีบทิ้งเลยปัดมันออกอย่าปล่อยให้มันตั้งอยู่นาน ตั้งอยู่นานมันยิ่งเจริญงอกงามไพบูลย์นะ พอเจริญงอกงามไพบูลย์เราก็ติดนิสัยไง ติดนิสัยในการเสพคบอกุศลนั้น ให้ฝังอยู่ในใจเราเกิดเป็นอนุสัยเป็นอาสวะขึ้นมา นอนเนื่องในใจเราอย่างเงี้ย พระองค์ทรงอุปมาอย่างนี้ว่า เวลาเรากำลังคิดอกุศล ให้นึกเสมือนว่าไฟกำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าเราอยู่หรือไฟกำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะหรือหนังศีรษะเรา เป็นยังไงอยู่ได้ไหม ใครลองเอาไฟแช็กไปลนเสื้อผ้าของอีกคนหนึ่งสินะอยู่ได้ไหมไม่ได้ละ รีบดับไหม รีบดับ ดังนั้นเวลาไฟไหม้โพรงเสื้อผ้าเราเนี่ย พระองค์บอกว่าเธอต้องใช้อะไร ฉันทะ ความพอใจวายามะคือความเพียรอุสาหะคือความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้า อัปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับใช่ไหม สติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะดับไฟนั้นเสียโดยด่วนจริงไหม ไม่มีการหยุดความเพียรในการดับไฟเลยจริงไหม โอ้โหโยมจะตบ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 กันใหญ่เลยใช่ไหมช่วยกันดับไฟนี่แหละเพราะไม่งั้นโยมตายแน่นอน ดังนั้นอกุศลเกิดขึ้น ภพที่เป็นอบายนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยกำลังเกิดขึ้นกับเราแล้ว นะ พระพุทธเจ้ามีมหากรรมวิภังค์ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียดรู้ว่าผืนนาไหนจะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพอะไรต่อไป พระองค์ก็บอกแล้วเนี่ยอกุศลกรรมบท10เป็นเหตุให้นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปรากฏ ดังนั้นถ้าเราคิดอารมณ์10แบบเนี่ย นรกกำลังเกิดขึ้นกับเราทุกขติ3แบบกำลังเกิดขึ้นกับเรา ต้องรีบละนันทิละความเพลินในอารมณ์นั้นให้ไวที่สุดพระองค์จึงบอกเธอต้องใช้ฉันทะวายามะอุตสาหะ อุสลหีอปปติวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อที่จะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน จริงไหม นั่นน่ะ